ตำรวจชุดคลี่คลายคดีฆ่าเผานั่งยางสามศพในสวนปาล์มน้ำมันที่จังหวัดตรังระดมกำลังเร่งติดตามผู้ก่อเหตุต่อเนื่องค่ะหลังศาลอนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วสี่คนล่าสุดตำรวจยึดรถกระบะของผู้ก่อเหตุแล้วหนึ่งคันค่ะ ตำรวจชุดคลี่คลายคดีฆ่าเผานั่งยางประชุมตำรวจชุดสืบสวนและก็วางแผนติดตามผู้ก่อเหตุสี่คนคือนายสุภกรรักวิวัฒน์นายจรณชัยสมาธินายปิยศักดิ์สุวรรณมณีและนายระพีพันธ์บุญเกื้อผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดตรังหลังทั้งหมดตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าเผานั่งยางคนงานบริษัทปิยกลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดเสียชีวิตสามคนในสวนปาล์มน้ำมันค่ะที่ตำบลกะลาเส อำเภอสิเกาจังหวัดตรังเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเปิดเผยนะคะว่าผู้ก่อเหตุแต่ละคนมีคดีติดตัวอย่างโชคโชนค่ะโดยเฉพาะนายสุภกรรักวิวัฒน์อายุสามสิบเจ็ดปีหัวหน้าแก๊งก่อคดีมาแล้วหกคดีคือฆ่าผู้อื่นห้าคดีและยาเสพติดหนึ่งคดีตำรวจติดตามตัวดำเนินคดีอย่างเร่งด่วนเพราะว่าเป็นผู้พยายามสร้างอิทธิพลข่มขู่คุกคามขโมยปาล์มเพื่อเป็นเงื่อนไขขอดูแลสวนปาล์มน้ำมันเองหากใครให้ความช่วยเหลือสนับสนุนปกปิดหรือว่าให้ที่พักพิงจะเอาผิดทุกคนเพราะว่าผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้พัวพันกับยาเสพติดด้วยเป็นภัยต่อสังคมจึงเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่จับกุมให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ ส่วนศพที่พบว่าถูกเผาและถูกเผาแล้วก็ฝังดินนั้นอีกหนึ่งศพค่ะขณะนี้ทราบข้อมูลแล้วว่าคงจะเข้าไปขโมยปาล์มและถูกผู้ก่อเหตุที่กำลังหลบหนีจับได้จึงลงมือก่อเหตุค่ะ ล่าสุดตำรวจชุดคลี่คลายคดีสามารถยึดรถกระบะอีซูซุป้ายทะเบียนจังหวัดตรังซึ่งเป็นรถของหนึ่งในผู้ก่อเหตุที่ใช้บรรทุกปาล์มไปขายแล้วก็บรรทุกยางรถยนต์ไปก่อเหตุเผานั่งยางสามศพในสวนปาล์มน้ำมันเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมได้แล้วค่ะหลังพบจอดไว้ในพื้นที่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรังซึ่งเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุตำรวจจึงยึดไว้ตรวจสอบค่ะ